คนเรือนอย่าไปเฝ้าใจกัน
เออนั่นล่ะ บอกเข้าใจกัน
พี่น้องกันเนี่ยฮักกันคือเก่า
เออฮักกันเออแม่นนี่แหละตะ
แม่นบ่ เอ้าคำพูดเฒ่าเพิ่นว่าจั่งใดบอกพวกเฮา
ไอ้ นี่กูต้องกลับไปบ่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
นะ
ไปแล้ว
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
ผมบอกไอ้คือทั้ง M6 ทั้งนี้เลยเนาะในน้องไทยนี่
ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
นั่นแหละ
เลือดย่อมเข้มกว่า
เออ
เขานี่มันกินเนี่ยเจ้าหัวถูกกิน
น้ำแม่นบ่เอาหลอด
บอลมันงูไปแล้วไปหมดแล้ว
อย่าหืมห้อย ห้อยพี่ห้อยน้องเฮาแม่นบ่
โอ้โหทั้งมาเสร็จ
แม่น อย่า
ครับ
ที่
ทิ่มกันอย่าทิ่มกัน
อย่าทิ่มกันนะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้ซั่นเด้
เริ่มต้นเขา ไปแล้ว
เออนะครับฮักกัน
ไปโน้นไปยิงเงา
ฮักกัน
เออ
ดีกว่า
ใส่ไม้นั่นน่ะ
รักกันดีกว่า
ลงปากช่องเลยเหรอ
เออ
M6
นะครับ ผู้ใดที่บ่ฮักเฮาส่ำพี่ส่ำน้องแม่น
นั่นแหละ
เออแม่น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 
บ่จะว่าผู้อื่น ผู้อื่นกับผู้อื่นเด้อ เบิ่งง่ายๆเบิ่งเวลาเป็นการเป็นงานน่ะ
เออแม่นแม่น
เออผู้ใดมาเนี่ยเอ้าผมถามเนี่ย
ตะแม่น เขาว่า
บ่แม่นพี่แม่นน้อง
มันมีเพลงเด็ก
แม่นบ่
รักกันไว้เถิดชาติเกิดเลิกดวงไทย จะเกิดชาติไหนไหน
<laughs> ครับ
ก็ไทยด้วยกัน
แม่
แน่เห็นบอก
แม่นแม่นแม่น
วันนี้พม่ากับเขมรไม่ยิงกันวันนี้นะโอ้ยสุดยอดเลยเหรอตำตำด้วยเหรอ
เออ ครับนี่ ถือว่านะครับ
โอเคโอ้ยโอ้ยจะทายหลายอายวะ
เดินทางมางาน พี่งานน้องเฮานะครับเออมารวมตัว
อายวะ
เอาเครื่องไหมอ่ะ
กัน
ที่บอกออกเฟซไหลได้โยออกเฟซไหล
บริษัท
บ่คันว่ามีงานเฮาก็บ่
ได้
เครื่องฟรีของบริษัท
ได้พ้อกันบ่เอาหลอดแม่นบ่อีหลี
เขา
บอกเกิน
เด้อต่างคนก็ต่างมีภาระ
นานๆเจอครั้งที
คันว่ามีงานพี่น้องเฮาเฮาบ่
บอกเกิน
เขาจะจ่ายให้เดือนละพัน
พ้อกันเด้พี่เอาหลอดแม่นบ่แต่ผมมาถือบ่เนี่ย
หรือบริษัทซื้อไม่
คันบ่แม่นงานพี่งานน้องเฮาพ้อกันเด้
เอาเครื่องเจ้ามาให้นะแต่ว่า
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่การงานแม่นบ่ล่ะ
เปลี่ยนของปีแล้วเนี่ย
เออดีแล้ว
เดี๋ยว
มาจากไกลปานใดนี่กาญจนบุรี
เนี่ย
เออ
ซื้อแบบนี้เนี่ยจ้าเอ้ยอย่าไปซื้อแบบกดเขาเจ้าแบบเบิ่งหน้า
เป็นหยังเพิ่นถึงเดินทางมา เพราะว่า ความเป็นญาติกันนี่ล่ะญาติพี่น้องกันนี่ล่ะแม่นบ่ทิ้งกันบ่ได้เพิ่นว่า
โอ้ยเห็นหน้าลูกแล้ว ต้องให้
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่จะว่า
รู้ให้
เออ
แก้บุญให้ใช่ไหม
ทิมบ่ได้
เออขอให้รู้ว่ามื้อใดจั่งใดนะครับน่ะเห็นบ่ที่ให้เตรียมตัว
เอออย่างที่เข้ามาจังซี่ล่ะ
เนี่ย เจ้าก็ยังมานี่เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยก็บ่ไหว
เห็นบ่เนี่ยพี่น้องเฮา
ทิมกันบ่ได้ทิมบ่ได้ดอก
เออบ่ได้ดอก
แม่นที่เกิดกันไงทิมกันบ่ได้
บอกว่าเราเลยว่า
เออบ่ได้
ฮักกัน
บอก
ดอกเพราะ
ที่เก่า
แยกเอาไว้
ว่า นี่แหละ นะครับ สายใยรัก
แม่ก็มาได้เห็นนั่งเขาหม้ออยู่
มาแม่เราก็บ่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าก็ต้องมาเพราะว่างานพี่งานน้อง
เออแม่เห็นนั่งอยู่ ดีแล้ว
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเอ้ตะคุณแม่กับไอ้พี่สาวกับเราเด็ก
กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ โอเค
เอสเปรสโซ่จ้ะ
ครับ อ่ะเอาหลอดชิมดูดิว่ารสชาติเป็นไง
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยไอ้
โอ้
เอาให้หลอดให้หลอดชิมก่อนมาเอาถือ
ตาแล้วกินน่ะ โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลย
ดิ นี่คือ กาแฟสดเอสเปรสโซ่
เอเพรสโซ่แก้มเบียร์
เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ของ
โอ้ย
สวนป่าเอาหลอดเอาหลอด
แต่เฮาเมาแล้ว
ป่ารีสอร์ท
รสชาติเป็นไงอ่ะจบจบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาหลอดกินได้
ลองดูลองดูลองดู
อาหลอดกินได้แต่อาหลอดกินน้ำขาวไปก่อน
เฮาเมา เฮาที่เอาสาวเคียเบียร์ชาติเนี่ยเอาเบียร์
โอ้ยสบายเลย
อย่าเด้ออย่าเด้อเพื่อเพื่อนมี คงมีแฟนอยู่เด้อยากเด้อผมบอกไปก่อนเด้อ
ได้
โสดโสด
เออตี
โสด
แน่แน่
โอ้ โซสนิท
เอาลองดู
เอา
รสชาติตัวนี้คือแก้วละเท่าไหร่45นะ
สองแก้ว45 บาท
ใคร
ที่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอา
ใครเอ่ยทำให้ใครเอ่ยลูก
โอ้ถูกแน่แค่ 45 บาท
น้องสะใภ้หรือว่าหลานสะใภ้
บอกเลยนะ ถ้าใครผ่านเส้นนะครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
สีคิ้ว สีคิ้วชัยภูมินะ ตรงนี้คือว่าแยกหนองบัวโคก
แม่
มาแวะมากินกาแฟที่ร้าน
สวนป่ารีสอร์ท
สวนป่ารีสอร์ทโอ้โห
โอ้ย
หนึ่งช่วงนี้โปรโมชั่นคือหนึ่งแถมหนึ่งในพี่น้องเนี่ยเอานี่กาแฟ
โอเค สุดยอด
สด
เนี่ย
เลย
กาแฟสด
เจ้าของร้านอยู่ตรงไหนเจ้าของร้าน
นี่
ไทยสาว
อยู่ตรงไหน
กาแฟสด
เชียร์เบียดเลย
กาแฟสด
ไทย
เขามีโปรโมชั่นเขาเชียร์อยู่แล้ว
กาแฟสด หนึ่งแถมหนึ่ง ตอนนี้ก็คือเราก็
นั่งตรงนี้
ช่องเด้อติดตามช่องฝากติดตามช่องนะ
ช่อง
ช่อง YouTube
นะ
หาอยู่หากินบ้านเฮาเด้อ
พอเดียว เท่าหรอ
ตรงนี้มีผู้ติดตามอยู่
เท่าเดียว
อยู่ในขั้น
6,800 คนแล้วตอนนี้
หาหมออยู่
1,800คน
ครับมาได้คนก็ฝากพี่ฝากน้องเอาผู้ใดท่าน
สุดยอดเลยกาแฟสุดยอดเลย
ต้องได้ ต้องได้ที่เราวะ
เออเอาดูเอาลองซิมึงอยากกินแซ่บๆดูเขียนหนาแซ่บๆดู
ถาม กันเลย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่
กาแฟสวนป่ารีสอร์ทครับพี่น้องเนี่ย
สุดยอดเลย
หนึ่งแถมหนึ่งนะนี่เอสเปรสโซ่เป็นไงรสชาติเป็นไงหวานมันเข้มข้นอ่ะ
นี่
อันนี้คาปูชิโน่ค่ะ
อันนี้เอาให้อารักอันนี้เอา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยดิ
ครับ
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
นี่ เขาเรียกว่า
นี่
บาริสต้า
รีวิวหน่อย
บาริสต้า
แม่นติ
รีวิวหน่อย
ค่ะ
บาริสต้านะโอเคบาริสต้าครับนี่เอา
รีวิวหน่อย โอเค
กี่คนกี่คนสวยเออ
สวนป่ารีสอร์ท สวนป่ารีสอร์ทพี่น้องนี่ฝากครับ
อาหารคาเฟ่ค่ะ
โอเคเอานี่ครับนี่คือคาปูชิโน่
ชิโน่
ครับคาปูชิโน่ครับ
ครับนี่
ลองดูลองดูครับ
เบียร์ช้างก็มีเบียร์ช้างเบียร์ช้าง
ที่
เท่าแก่เบียร์ช้างมา
อ๋อเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเบียร์ช้างมี
เท่าแก่เบียร์ช้างคุณเจริญครับ
เครื่องดื่มตาช้างเครื่องดื่มตาช้าง นะครับเอา
เอาแก่เพียงช้างคุณจะเดินแก่จะเดิน
เกเจริญ
อันนี้
เออ
อันนี้ลูกจ้าง
ผู้จัดการเมียช้าง
อันนี้ลูกจ้างเขา
อันนี้ผู้จัดการ
เออไม่ได้
เออ
ใจกันใจกันใจกัน
คุยให้ถูกเรื่องหน่อย
โอเคให้ตาจัดการไป
ครับ ขอคำคมอย่างไรดูขอคิดคำคมมีปะ มันจะยิ่งไหมเอ้าขอคิดคำคม
ผมกี้ผมชม
จาก ขอคิดคำคมจากไหนด้วย
ถามว่า ร้านอาหารตรงนี้ติดถนนใหญ่ครับ
เดินใหญ่นะ
ไปมาสะดวก
โอเค
สีคิ้วมาซ้ายมือครับวิ่งเข้ามา
แยกแยกหนองแยกหนองบัวโคก
หนองบัวโคกโอเคเลย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผ่านเส้นเนี้ย
ครับผม
ถ้าเกิดจะไปชัยภูมิก็อยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ถ้าเกิดจากชัยภูมิจะไปสีคิ้วก็ข้ามสี่แยกมาก็อยู่เทิร์นนิดนึงนะมันก็
แต่เขาให้ เขา
ดูแล
มากินกาแฟก่อนนะ
ท่านที่มาท่องเที่ยวก็ขอเชิญชวนครับ
กาแฟ อ่า
เชิญชวนเลยครับซ้ายมือตรงนี้แหละ
เอา เชิญ นะซ้ายมือนะก่อ
เย็นอาหารเพียบ
นถึงแยกสี่ไอ้หนองบัวโคก นะครับ ยืนยันว่าของเขามีคุณภาพนะ
ครับผม
โอเค
เหนียวตลอด
นี่น้องเขาเชียร์ให้หมด
อัดเทป
อ่า
เบียร์เย็นๆน้ำแข็งมีเพียบ
ยูทูบตลอดเอาคุณไปรู้ก็ดู
อ่า
ยูทูบ
<laughs> กดไลค์กดแชร์ช่อง
โอเค
หาอยู่หากินบ้านเฮาได้พี่น้องได้อขอบคุณครับ
โอเค ก็เลย